กีต้าร์ นิภาพร ยิ้มไม่หุบ บาดเจ้าของฮั่นน้า กระแสดี 7 วัน 2 ล้านวิว พร้อมติดเทรนด์ #เพลงมาแรง เพิ่งปล่อยมาได้ 1 อาทิตย์ เพลงใหม่ล่าสุด บาดเจ้าของฮั่นน้า จากนักร้องลูกแม่ค้า กีต้าร์ นิภาพร แชมป์ 105 สมัยรายการดวลเพลงชิงทุน ถึงกับยิ้มไม่หุบ เพราะกระแสเพลงมาดี ล่าสุดทะลุ 2 ล้านวิวใน 7 วัน พร้อมติดเทรนด์ #เพลงมาแรงใน YouTube ต่อเนื่องอีกด้วย ถือว่าได้รับกำลังใจจากแฟนเพลงแบบอบอุ่น รวมถึงใน TikTok ก็มีคนนำแผ่นเสียงไปเล่นมากมาย ซึ่งเพลงบาดเจ้าของฮั่นน้า เป็นเพลงที่ 4 ในอัลบั้มนักร้องลูกแม่ค้า โดยเนื้อเพลงเล่าถึงคู่รักที่ฝ่ายหนึ่งมักจะสร้างกติกาว่าห้ามทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ตัวเองกลับทำได้ตลอด ซึ่งน่าจะทิ่มความรู้สึกของคนที่กำลังเผชิญกับความรักแบบนี้ไม่น้อย ฝากแฟนเพลงเป็นกำลังใจให้ศิลปินนักร้องลูกแม่ค้า กีต้าร์ นิภาพร กับเพลงบาดเจ้าของฮั่นน้า ได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official และไปเล่นแผ่นเสียงใน TikTok กันเยอะๆเด้อจ้า